สวัสดีครับ กลับมาพบกับบนดอย Channel อีกครั้งนะครับ หลังจาก EP ที่แล้วเราไปดักนกแบบธรรมชาตินะครับ วันนี้ เราก็จะมาทำกินแล้วก็หาปลาแบบธรรมชาตินะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เราจะจับปลาได้เยอะไหมแล้วเมนูอะไรกันบ้างที่เราจะทำนะครับ ติดตามชมนะครับ
นี่ครับผมกับข้าวเราเย็นนี้ ไก่
เดี๋ยวมาถามเลยมาทำเลย
นี่ทำอะไรครับ
ทำอุปกรณ์
<laughs> ทำอุปกรณ์
ไอ้สัตว์
<laughs> เย็บแบบ นี่ผ่านไปน่าจะ20 นาทีได้แล้วนะเนี่ยยังไม่ติดเลย
ไอ้ป๋อง จบลูกเสืออยู่เว้ย
ฮะ
ลูกเสือสำรอง
<laughs> เสียสามรอบ
เชื่อไหมป๋องคนดูคลิปเขาไม่คิดว่ากูทำแก้วเหล้านะนี่ มั่วอะไรมาแล้วมือ
ทำอะไรแบงค์
ตามน้ำพริก
ฮะ
พริกตามน้ำพริก
ไหนดูดิ
อันนี้ค
ไหน
กยาวกับคก ยาวๆ คกบ้องกับคกผ่าครึ่ง
ตัดมาจากไหนนี่
ตามมาจากบนดอยครับเหมือนกันเลย
<laughs> อ่า นี่ครับผมเราจะมาถาม ว่าไออุปกรณ์ที่ว่าถามไปก่อนหน้านี้เอาไว้ทำอะไร
อุปกรณ์เนี่ยเหรอ
อ่า
ไม่ยากครับการใช้งาน นี่ครับ
แล้วไงต่อ <laughs> แฟมทำเป็นเปล่า
เป็นครับ แล้วพี่ปิดถนนแล้วพี่ก็ปิดถนน
ไหนของมึงอะไรเมนูอะไร
แย่ไข่ครับผม
ย่างนกด้วยกันไหม
ว่าที่บอกก็เอา
เราก็ไม่บอกนะแต่แล้ว
那我都没了。
นี่ครับผม เครื่องเทศของเรา มีอะไรวะเนี่ยแบงค์นี่ใบอะไรเนี่ย
อันนี้ยอดฟักทอง
เนนอ มะเขือ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ
มะเขือพวง
มะเขือพวง
มาละไหนมึงอ่ะ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ฮะ อันนี้
โหระพา
โหระพาพริกอันนี้หอมแดง
ไหนมาละมึง
กระเทียมมีไหน
ไหนมาละมึง
อันนี้เหรอ
ทำอะไรครับคุณป๋อง
ตาม ไอเขาเรียกอะไรนะแบงค์
เครื่องแกง
นี่ไง
ไหนถามกูก็ได้
จะคั่วแห้งไก่กับอันนี้ไงใบสน
ใบสน จะละเอียดไหมเนี่ย
ละเอียดดิใจเย็น
ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้อะเนาะ
นี่ครับอันนี้ทำอะไรนี่แบงค์
จะทำต้มไก่
ฮะ
ต้มไก่
ต้มไก่
ต้มไก่ดอย
ต้มไก่ดอยมีเครื่องเคียงอะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างใส่อะไรบ้าง
ใส่ ก็ใส่
ไก่
สมุนไพรทั่วไปนะครับคือข่าขิงตะไคร้โหระพาใส่หมดครับ
อร่อยไหมรับประกันไหม
เชฟแบงค์
แล้วอีกหนึ่งเมนูคืออะไรนะ
คือจะ
อันนี้ใช่ไหม
ผัดเผ็ดไก่
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดไก่ครับ
โอเค
มันถาม
นี่ครับผมตอนนี้เราต้มไก่ตอนนี้ใส่น้ำลงไปแล้วอันนี้อะไรแฟก
นกครับผมนก
กี่ตัวสองตัวแล้วอันนั้นอะไรใบตองนั่นคืออะไร
ไข่
ไข่เขาเรียกอะไรนะถ้าแบบนี้เขาเรียกอะไรนะ ไข่เขาเรียกอะไรนะไข่
หมกไข่
หมกไข่ เฮ้ยแฟนรับประกันไหมอร่อยไหม อ้าว โอเคเดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาชิมดูว่าจะโอเคไหมรสชาติ
ครับทุกคน มีหลายคนนะครับจะสงสัยว่าไอ้ห่อเนี่ยมันคือห่ออะไรห่อหมกอะไร เราจะมาเปิดให้ดูนะครับ มันเป็นบอกไว้ก่อนมันเป็นห่อ
เพลงก่อนดิ
มันเป็นห่อหมกไข่นะครับทุกคนไม่ใช่ห่อหมกฮวกนะครับถ้าเป็นห่อหมกฮวกเรากินไม่ได้เพราะเราต้องไปฝากป้า เรื่องไม่น่าเล่นก็
เดี๋ยวดิเร็วรีบแกดิ มาลุ้นกันครับ สุกหรือเปล่าอีเด้อ
โอ้ยสุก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 
สุกไหม
โอ้ยสีสันสวยด้วยครับทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวชิมให้ดูชิมให้ดู เอาตรงนี้แล้วกัน
สุดยอด
นี่นะทุกคน ไอเจียวเนี่ย
ตอนนี้ครับผมตอนนี้มีโคแฮมไก่แล้วก็ ต้มแซ่บไก่ได้แล้วนะครับ2เมนูแล้วก็อันนี้ก็มะเขือนะครับเอาไว้จิ้มน้ำพริกคือเดี๋ยวเชฟแบงค์ฮะ จะทำน้ำพริกนกกับน้ำพริกอะไรนะแบงค์
ปลา
น้ำพริกปลาตอนนี้คือต้มหน่อกับมะเขือพวงอยู่เดี๋ยวเอามาจิ้มน้ำพริกนะฮะ โอเคครับผมตอนนี้ก็เวลาก็น่าจะเกือบ2 ทุ่มแล้วเลยนะครับผมแต่คืนนี้โอ้โหพระจันทร์เต็มดวงครับผมสวยมาก คือทุ่งนานี้ก็ไม่เห็นอะไรแล้วครับผมเพราะมืดไปหมดละ แต่พระจันทร์นี่คือโอ้โหสุดยอดคืนนี้เหมือนเป็นใจให้เรา ตอนนี้อาหารของเราก็ใกล้เสร็จทุกเมนูแล้วนะครับ ก็จะมีอย่างที่พูดไปก็คือ1ข้าวแฮมไก่2ต้มแซ่บไก่3น้ำพริกปลา แล้วก็4น้ำพริกนก ก็จะมีอยู่4อย่างนะครับ เชฟแบงค์ นำเสนอสำหรับค่ำคืนนี้ครับผม นี่ครับผมเมนูสุดท้ายของเรา เรามาถามเชฟแบงค์กันว่าเมนูอะไร อะไรนะแบงค์
น้ำพริกปลาครับผม
น้ำพริกปลา
ตกปลาไม่ใช่
นี่ครับผมน้ำพริกปลาน้ำพริกปลา
ครับไม่ใช่ตก อะไรอะธรรมชาติ
นี่ตัวเราคงคลาน
จะมาเอาเรือบินจนสิ้นใจยังไม่ได้
เอ้ยอีกาลองเลยกัน
ไม่ควรใจมองไม่รักไม่ว่าอะไร คิดได้ไปเดียวก็พอ ใจ
ลงก็ไม่กินเส้นอร่อยอ่ะ
หนอ หนอ ฉันเป็นสุข
นี่ครับผมเราพร้อมกินกันแล้วครับผมตอนนี้มี น้ำพริกปลาข้าวแฮมไก่น้ำพริกนก
ต้มยำ
ต้มยำไก่แล้วก็ ไอ้
เครื่องเคียงต้ม
ต้ม หน่อต้มยอดไอ้อะไรนะฟักทอง
ผักลวกมึงก็พูดผักลวกก็จบเลยเวน
เอาแล้วครับผมเชฟ
เหนื่อยมาก
แบงค์
แล้วเขาผู้ช่วยเชฟครับผม
มื้อนี้ต้องขอบคุณเชฟแบงค์ด้วยครับผมที่ทำให้กินทุกคน
ครับอาบาก้าอาบา
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมนี่นะครับ ทุกคนก็ได้มานั่งในวงหมดแล้วก็คือเราพร้อมที่จะกินกันแล้วครับผม กับข้าวมีอย่างที่พูดไปในคลิปก็คือมี 4-5 อย่างนะฮะตอนนี้ก็คือจะให้อาวุโสในกลุ่มคือ
เฮ้ย
แหลมห้วยสั้น
ไม่ใช่อาวุโสแก้ไหมวัยรุ่น
เร็วเร็วเปิดเร็ว
อาปูเขาไปเลย
เร็วเร็ว
เฮ้ยไปเลย
เปิดเลย
เฮ้ยใช่ไหมเลยใช่ไหม
โอเคเดี๋ยว
เปียมันมีแล้วเปีย
เอางานเช้าไหม
โอเค โอเคครับผมตอนนี้ก็พวกเราขอกินข้าวกันก่อนนะครับครับผมเดี๋ยวเจอกัน
รสชาติแปลก
เมา
โอเคครับผมขอถามปิยะเลย คั่วแฮมไก่เป็นยังไงครับ
หมาไม่แดก
ผ่าน
ผ่าน <laughs> ใช่คั่วแฮมไก่เป็นไงเพื่อน
เมจิรู้ครับ
ฮะ
เมจิรู้ครับผม
อ๋อมือจีรู้ไอ้น้องไอ้แฟน เมนูไหนอร่อยสุด
มึงก็แปลด้วยดิ
ทุกเมนูเลยครับ
ฮะ ทุกเมนูเลย
ตอแหล
ถามเชฟแบงค์เชฟแบงค์ว่าไงครับ โอเค
บอกแล้วรับประกัน
นี่ที่เด็ดอยู่นี่ อะไร
อ่านหน่อย
กับข้าว
เดี๋ยว
ทำกับข้าวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มึงดูมันทำนี่ใครจะแดกได้ใครจะแดกได้เอา
ใครจะแดกได้
ใครจะแดกได้มึงดู
ใครจะแดกได้ดู
ดูหน้าคนทำพี่น้องดูหน้าคนทำ ใครจะแดกได้
ใครจะแดกเนี่ย ดู
ใครจะแดกได้ ทำกับข้าวอ่ะ โอ้ตายอย่าทำอีกนะ
โอเคครับวันนี้เราก็ได้มาทำอะไรกินในป่าแบบธรรมชาติครับ วันนี้ ทีมงาน BDC ก็ขอจบไปแค่นี้นะครับอาจจะมีคำที่แบบต้องให้ถ้าเป็นเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีแล้วต้องให้ผู้ใหญ่มาดูด้วยศาสตร์มึงเข้าใจไหม โอเค ถ้าอย่างนั้นโอเคนะน้องๆหรือเด็กอายุต่ำกว่า18 ปีมึงพาแม่มาดูโอเคครับ
บอกแม่
วันนี้ขอ
บอกแม่ไปกดไลค์ด้วยบอกแม่ไปกดไลค์ด้วย
ฝากเพียง เพื่อนกระซิบมาบอกว่าให้แม่ไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
ถ้าแม่มาดูอ่ะบอกแม่ไปกดไลค์ด้วย
โอเค
โอเคครับวันนี้ทีมงาน BDC ขอลาไปเท่านี้ก่อน EP หน้าเรามาดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกันนะครับโอเคสำหรับ
สำหรับพี่
EP นี้ขอลาไปเท่านี้ก่อนนอนหลับฝันดีทุกคนครับโอเคบ๊ายบาย
บาย